ขั้นจะได้ขี่สร้างกังหมสัปปะทน อย่าสิลืมคนจนผู้ยางเฮี้ยงเทียมสร้าง ขั้นได้เป็นหัวหน้านายคนยามาดใหญ่ ขั้นได้กินแจงไก่ต้ม อย่าลืมอ้อยอ้อมกับปูเด้อพี่น้องเด้อ ถือโอกาสสวัสดีครับพี่น้องผู้ติดตาม ช่อง MK ชาแนล ครับพี่น้อง เกษตรกรผู้ที่ฮักงัวฮักควายทุกท่านครับ คือเก่าคือเดิมครับพี่น้องกับวันที่สาม กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ คลิปที่สองของเดือนครับ มาครับ นายห้อยใหญ่คือเก่าครับจ้าออกคอกงัวห่างรายงานตัวครับ
ไปครับ
หวัดดีครับป้าดคือแต่งตัวรอเถอะมึง
มาเจอพี่ครับผม
ฮะ
ครับครับผม
งาม
ครับผม
แต่งตัวงาม
ครับผม
บ่แม่นมักสาวเหรอติ
มาแล้วครับผม
มักจะคนสาว มักผู้ใดสาวใด
ตาจะว่า ตาเปียวครับผม
สาวเปรี้ยว
ครับผม
สาวเปรี้ยวปั๊มน้ำมันพุ่น
ครับผม
บ้านแพง
ครับผม
เอาพี่น้องครับ เว้านัวหัวมวนกันจักหน่อยนะครับ อันนี้สิเปิดราคาติ
ครับผม
สิขายไปยังก่อ
ครับเสื้อผม
ขายไปแต่งเมียบ่
แดงครับผม
แต่งผู้ใด
ตาเปียว
แต่งสาวเปรี้ยว
ครับผม
เอาขายก็ขายบัดนี้ กล้วยแม่ลูกบ่
ไม่รู้ครับผม
เอาครับพี่น้องครับเปิดราคากล้วยแม่ลูกนะครับบัดนี้
หมื่นห้าครับผม
เปิดราคาเท่าไหร่ครับ
หกหมื่นห้าครับผม
ห้าหมื่นห้า
ครับผม
เอาครับห้าหมื่นห้าเด้อครับเด้อสูงเท่าไหร่ครับนี่
ช่วยหกสิบห้าครับผม
สูงร้อยหกสิบห้า
ครับผม
ผู้สูงผู้จับนี่สูงเท่าไหร่ครับ
เจียบหกสิบครับผม
เกียบหกสิบนะครับ ผู้สูงเกียบหกสิบนะครับเด้อ เอาครับพี่น้องครับป้าพี่ป้าน้องเบิ่งกล้วยเด้อครับเด้อ นี่ครับกล้วยสูงประมาณร้อยยี่สิบห้าบวกเนาะ
นะครับผม
สีใส่ร้อยยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดเนาะเจ้าออกเนาะ
ครับผม
นี่ครับแม่เด้อครับนี่ ตัวแม่เด้อครับ นี่ให้เบิ่งแม่เด้อครับนี่เอา สิพาเบิ่งรอบๆเล็บดีป่ะเจ้าออก
เรียบร้อยครับผม
เบิ่งเล็บเด้อพี่น้องป้าดมี
จับจำจำจำครับผม
มีฮอดกำไรขาติ
ครับผม
มีฮอดกำไรขาเด้อพี่น้องเด้อ
จับจำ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 ครับผม
นี่ครับเล็บดีบ่เล็บ
เดี๋ยวครับผม
เล็บดีม่นดีเนาะ
ครับผม
นี่ครับป๊าดนี่พี่น้อง หวังวันซ่อนหลายหางเด้อครับบ่เบิ่งหางนี่ หางวันที่ตกขี้ดินแม่นบ่เจ้าออก
เนี่ยครับผม
หางว่าเป็นตกดินนะครับพุ่นนี่ครับ กล้วยสูงร้อยยี่สิบห้าบวก
ครับผม
ร้อยยี่สิบห้าบวกเบิ่งลูกแม่นบ่วันนี้
เนี่ยครับผม
นี่ครับเบิ่งลูกนะครับบัน
อีเพชรอยู่นี่ครับผม
ลูกตัวไหนก็ครับ
เพชรเงินครับผม
นี่แหละพี่น้องครับมาเบิ่งผู้ใดบ่เคยเห็นลูกเพชรเชียงยืน
ครับผม
ลูกไส้เพชรเชียงยืนเลยครับกล้วยเอามาแต่ทางเชียงยืนผลว่าเจ้าออกนี่
ก็ก็ แม่ครับครับผม
เออแมนนะครับเพิ่นว่าแมนนะครับนี่เอามาแต่ พุ่นนะครับนี่นี่ครับป๊าด
จะแจ้งจะให้ครับผม
คือให้ลูกดีแท้
เดี๋ยวครับผม
ดีเนาะ
ครับผม
ยางงามเลยเนาะจ้าออกเนาะ
ครับผม
ให้ลูกยางงามเลย
ลูกเข้าทางอีกอีกยังครับผม
นี่ครับเอา พี่น้องครับผู้ใดอยากได้เพิ่นเปิดไว้นะค่าเท่าไหร่ครับ
หกหมื่นห้าครับผม
ห้าหมื่นห้า
กระผม
ห้าหมื่นห้านี่ขันเพิ่นคุยพร้อมส่งบ่
ตลาดครับผม
พร้อมส่งแม่นบ่
ครับผม
พร้อมส่งนะครับเบื้องหน้าเขาพี่น้อง
ก็เพียครับผม
นี่รับประกันตำนี้ให้เพิ่นบ่
แล้วกันนะครับผม
หางดกหางดอก
ครับผม
เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อป้าด
เออเจ้าผมเด้อ
คุ้ยขาดน้ำเลี้ยงจังหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ เอาจับยางให้เพิ่นเบิ่งกันนะ
เออยัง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 
ว่ามันยางงามบ่พุ่นยางอ้อมไปพุ่นครับ ยางอ้อมไปครับพุ่น เออเบิ่งคุ้ยแม่ บ่หาแตะสูงนะครับเบิ่งให้ลูกครับพุ่น ดากม่นมิงคิง
เนี่ยครับผม
ลูกผู้หรือลูกแม่ก็
ลูกผู้ครับผม
ลูกเถิกหรือลูกผู้
ลูกผู้ครับผม
ลูกผู้นะครับเอา เปิดไว้ในราคาห้าหมื่นห้า
ไม่ไม่ครับ ครับผม
กันเพิ่นอยากมาเบิ่งเบิ่งอยู่ไสครับ
ชูกองขวาโกสมนิสัยปะหาละข้าม
บ้านหัวขวาโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคาม <laughs> บอกแล้วหัวพร้อม หน้าเขาเปิดกว้างดี
ก็เจอครับผม
หน้าเขาเปิดกว้างดีเอาไปเลี้ยงไว้ผู้ใดหญ้าหลายเนาะจ้าออกเนาะ
ครับผม
นี่ครับเอาเปิดไว้ในราคาห้าหมื่นห้า
ครับผม
ราคานี่ต่อรองได้หลาย
นะครับผม
ครับผมศูนย์หกสี่ยังก็
เดี๋ยว
เบอร์โทรเบอร์ใดครับ
เบอร์ผมเลยนะครับหกสี่สามสองสามหนึ่งหกหนึ่งเก้าครับผม
ศูนย์หกสี่สามสองสามหนึ่งหกหนึ่งเก้าเลยครับเด้อควายมีลูกมาแล้วจักตัว
สองตัวครับผม
สองตัวเลยครับนี่นี่ครับตาแต้มพร้อมตัวนี้
จับแจ้งย่ำครับผม
ตาแต้มแก้มจับหัวกับหมอทอง
ครับผม
หมอทองหรือหมอเงิน
ครับผมครับครับครับผม
ปาดอ่องก็มี
นี่ครับผมอองครับผม
อ่องคว้า อัตลักษณ์ควายไทย
นี่ครับผม
ชัดเจนแม่ น้ำหนาน้ำลึก
น้ำหนาน้ำลึกครับผม
น้ำหนาน้ำลึกเด้อครับเอา สีขายไปยังก็ครับมือ
ใจเมียครับผม
แตงเมีย
ครับผม
แตงเมียยังยังสิแตงเมียคือเก่าบ่ครับเนี่ย
ครับผม
ปาดเอาพี่น้องครับ
มาเปิดการให้ผมเด้อ
เอาเราพี่น้องโลด
อีหลังครับอัน มาแจ้งพวกข้าหันจะให้จ่าผมเด้อ
เอา
ครับ อันไม่มาแล้วผมนะครับผมผมได้ครับเด้อ อันค่ารองหกแสนครับผม
ค่าดองหกแสน
ครับผม
ขายงัวขายกล้วยห้าหมื่นห้า
นะครับผม
มันสิพอบ่ละบัน
ผมครับผม
บ่พอ
เขาภาพนี่ครับผม
ขายพญานงเธออีก
ครับผม
ขายผู้ใดเธออีก
ว่าว่าครับผม
ขายเบิดเลยขายเบิดคอกเลย
ครับผม
เอาพี่น้องครับผู้ใดอยากได้กล้วย เว้านัวหัวมวนกับพี่กับน้องเลยครับนี่ครับเปิดราคาเด้อครับพี่น้องเด้อโทรมาเด้อครับศูนย์หกสี่สามสองสาม
โอ้ดี ไม่ ตามอยู่นี่
หนึ่งหกหนึ่งเก้าครับป๊าดดากที่นี่
ลาไปคือบุกก็แห้งจุยครับผม
ดากมนมีคือ บักยังเกาะบักเป่า
เปาครับผม
บักเป่าวุ่นกินลูกเพชรเชียงยืน
ครับผม
นี่ครับเอา สำหรับท้ายคลิปพญาให้พี่น้องฟังหน่อยครับ
มือเก่ามือมันเด้อ ก็ไอ้กูก็จะจะปอมครับผม
ก้อยก้อยขัวกับความ
ครับผม
สุกเสมอมันเสมอมัน
เชียร์เชียร์ครับผม
ทุกเสมอมันเสมอมันบักเขียเขี้ยก้อยกระปอมเด้อพี่น้องเด้อเอาพญาจาออกเด้อครับเด้อ เล็กๆน้อยๆฝากพี่ต้อนน้องครับ
มาบอกกัน
เทิงเบิ่งคลิปควายเทิงฟังคนเบ้าเด้อครับนี่อะ ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์
บอกเลขบอกเลขนะผมบอกเลข
ให้ทางช่อง เอ็ม เค ชาแนลนะครับ
บอกเลข บอกเลข
บอกเลข บอกเลขผมสิเผาสำนักทิมเลยเด้อครับพี่น้องครับนี่
บวกบวก
บวกเลขเอาครับบวกเลขหนึ่งบวกหนึ่งเท่าไหร่ครับ
สี่ครับผม
หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสี่แล้วครับสี่บวกสี่เลยครับ
เก้าครับผม
เก้าเป็นเก้า
ครับ
เก้าบวกเก้าเลยครับ
แปดครับผม
เก้าบวกเก้าเป็นแปด เอา สองคูณสองดิ
กุศสองหกสิบครับผม
หกสิบนะครับเอาพี่น้องครับ เล็กๆน้อยๆครับพี่น้องครับฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ให้ทางช่อง เอ็ม เค เพื่อเป็นกำลังแรงใจ
สองเจ้าเลยสองเจ้าเลย
หาควาย ดีราคาถูกมาฝากพี่ฝากน้อง เด้อครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ ผมกับจ่าออก ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ
ผมไปครับผม